ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ สรุปสองตู้ในแพทใน คลิปเดียวนะครับผมสำหรับ shenhe กับ xiao เนาะส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยว สรุปยูจินด้วยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปยูจินแถมให้นะครับ ส่วนสองตัวนี้นี่ยังไงก็รู้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวคร่าวๆให้สามตัวแล้วกัน shenhe ครับ ตัวละคร shenhe เป็นตัวละครสาย support เนาะคือเขาบอกมาแล้วอะว่า support แน่ๆนะ แล้วก็ ผมจะบอกอธิบายคร่าวๆแล้วกัน อืมก่อนอธิบายผมสรุปเลยแล้วกัน สรุปนะครับสองระหว่างตู้นี้เนาะระหว่างตู้ shenhe กับ xiao เนาะผมสรุปเลยนะ อ่า xiao ครับถ้าคนชอบ ดี พี เอส ไม่มีไม่มี ดี พี เอส นะ คือไม่มี ดี พี เอส ธาตุลมดีๆอะครับ แล้วมี มีความสามารถในการเล่นในระดับหนึ่ง ผมบอกว่าระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าตัว xiao เป็นตัวที่เล่นยากค่อนข้างยากนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดมีเทคนิคในการเล่นระดับหนึ่ง ผมแนะนำให้เปิดเนาะแล้วก็แต่ถ้าแต่ถ้ามี ดี พี เอส แล้วแล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบการเล่นแบบรวดเร็วขนาดนั้นก็ไม่แนะนำนะครับส่วน shenhe ผมไม่แนะนำให้คนที่ไม่มีไม่มีน้ำแข็งนะ คือตัวละครน้ำแข็งนะครับในปัจจุบันนี้ที่แรงๆมีแค่อายากะกับการยูนะใครไม่มีสองตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ สำหรับคนที่อยากเปิด แล้วก็รอการยูแพทหน้าก็เปิด ก็คือให้เปิดผมแนะนำเปิดเลย ถ้าเกิดได้ตัวนี้ด้วยและจะเอาการยูด้วยแนะนำให้เปิดนะครับโอเคสรุปตามนี้เนาะ shenhe ใครไม่มีตัวน้ำแข็งอย่างการยูกับอายากะผมไม่แนะนำนะ แล้วก็ xiao คนที่เล่นไม่ค่อยเก่งไม่แนะนำ เพราะ xiao เป็นตัวที่เล่นเร็วมากโอเคสรุปสองแพทสองตัวในแพทนี้ครับ ใครฟังจบแล้ว <laughs> รู้แล้วปิดได้เลยเนาะเอามาเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆสำหรับ ตัวพวกนี้นะ shenhe ตีปกติมาครับผมข้ามไปเลยเนาะตัว skill ครับตรงนี้เขียนว่าเพิ่มความเสียหาย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จริงที่เลเวลแปดนะแต่เป็นความเสียหายเฉพาะน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ คือความเสียหายเฉพาะน้ำแข็งเท่านั้น ถ้าเกิดตีธรรมดาไม่เพิ่มตีเป็นธาตุอื่นไม่เพิ่มใช้เวทเป็นธาตุอื่นไม่เพิ่ม ต้องเป็นน้ำแข็งเท่านั้นถึงจะเพิ่มนะเพราะฉะนั้น support shenhe แน่นอน โอเคผมลองแล้วผมผมลองใช้ตีธรรมดาใช้ ตัวตีธรรมดากับใช้เวทนะครับลองดู เวทตู่ที่ประมาณ สามพัน พันสาม พัน พันสาม นะ พันสาม โอเครอคราวนี้ลองดู แล้วก็ กลับไปใช้เวทเหมือนเดิม ก็ยังพันสามอยู่นะเห็นไหมยังพันสามอยู่ก็คือก็คือ buff ไม่ buff มันไม่เพิ่มครับ buff เพิ่มเฉพาะน้ำแข็งเนาะอันนี้คือ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็เอามา buff เพิ่มน้ำแข็งเรามาดู โชว์ เฮ้ยไม่ขึ้น <laughs> มึงไม่ขึ้น damage ให้กูด้วยเหรอ เอามาเร็ว cooldown เร็วๆเอามาชึบเนี่ยครับหมื่นหนึ่งเนาะเพื่อเห็นว่าเพิ่มเกือบเท่าตัวก็จริงแต่เป็นเพราะว่า ตัวของเคยะมีไอ้นี่ค่อนข้างต่ำและไอ้นี่ก็ค่อนข้างสูงนะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่คือประมาณสองเท่าของเคยะเพราะฉะนั้นเห็นเลขขึ้นไปสองเท่าก็น่าจะประมาณนั้นแหละเนาะอ้าวเพราะฉะนั้นสำหรับ shenhe ครับ skill E เพิ่มเฉพาะน้ำแข็งนะเฉพาะความเสียหายน้ำแข็งเท่านั้นนะครับตีธรรมดาไม่เพิ่มใช้เวทใช้เวทอย่างอื่นไม่เพิ่ม ใช้ skill อย่างอื่นไม่เพิ่ม เออมันเฉพาะมันเพิ่มทั้งท่าไม้ตายทั้งชาร์จโจมตีทั้งพุ่งลงทั้ง skill ท่าแล้วก็แล้วก็ตีปกตินะต่อต้องเป็นน้ำแข็งเท่านั้นนะครับเพราะงั้นถ้าใครไม่มีน้ำแข็งผมไม่แนะนำนะ ต่อไป skill ulti ulti คือวางวางวงอะไรครับวางวงแล้วก็จะจะสร้างความเสียหายเป็นน้ำแข็งไปเรื่อยๆอ่าฮะแล้วก็ เอ่อลดต้านทานน้ำแข็งกับลดต้านทานกายภาพเนาะแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องอันนี้อันนี้ไม่เป็นไร ความเสียหายต่อเนื่องค่อนข้างต่ำครับความเสียหาย skill ค่อนข้างต่ำครับ เพราะงั้นเอาจริงๆคือตัว skill เนี่ยเป็นการแปะน้ำแข็งมากกว่านะ มันไม่ใช่การมันไม่ใช่การทำ damage อะเป็นการแปะน้ำแข็งมากกว่าเนาะ พรสวรรค์ครับเมื่อตัวละครอยู่ในพื้นที่ ulti จะได้รับความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้นครับซับน้ำแข็งล้วนๆเลย ต่อไปเมื่อสะกด skill E ครับจากตัวละครทั้งหมดในทีม จะทำให้ได้ความเสียหายจะได้ครับ skill ธาตุเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ตายเพิ่มขึ้นเนาะสิบวิเนาะ อ่าฮะ อันนี้คืออันนี้คือซับทั้งทีมนะครับ ต่อให้เป็นธาตุอะไรก็ซับนะครับเพียงแต่ว่า อืมเพียงแต่ว่าต้องเป็นต้องเป็น skill ธาตุแล้วก็ทำให้ตายเท่านั้นนะ อือฮึ โอเคนะครับน่าจะประมาณนี้เนาะส่วนในคำขอของลิเย่นี่ ถ้าใครไม่มีสองตัวนั้นก็ หาไปก็ได้มั้งแต่ว่า สรุปนะครับสรุปอีกรอบเนาะผมเน้นย้ำอีกรอบนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเฉพาะความเสียหายน้ำแข็งนะครับถ้าใครไม่มีตัวน้ำแข็งในไม่มีตัวน้ำแข็งอย่างการยูกับอายากะไม่แนะนำให้เปิดนะ โอเคครับ สำหรับการสำหรับการสำหรับเอ่ออายการยูจะมาในในตู้หน้าใช่ไหม ถ้าใครมีงบพอเปิดสองตู้ก็ลองหาดูก็ได้ครับมันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างสนุกไหมผมว่าสนุกดีนะ ไปผมไปเซียวต่อนะครับไปเซียวต่อ เซียวเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างเร็วครับเป็นตัวละครความจริงเซียวเป็นตัวละครแรกๆที่มันเร็วเลยเนาะ มันเร็วมันเร็วมากเร็วเร็วมากๆอ่ะ อืมโอ้โหห้าห้าทีละเอ้ยผมว่าผมจะแค่นิดเดียวนะแต่มันห้าทีแล้วเหรอมาไปดูกลุ่มดาวกลุ่มดาวถ้าจะเอาจริงๆต้องเป็น ซี หนึ่ง นะ แต่ถ้าเกิดเซียวอ่ะเซียว broken จริงๆคือ ซี หก นะครับ broken จริงๆคือ ซี หก นะ อือหือ โอเคครับต่อไป ตัว shenhe เออลืมผมลืมลืมพูดดาว shenhe เลย shenhe ดาวต้องเป็น ซี หนึ่ง นะครับ ถ้าจะให้ดีคือ ซี หนึ่ง เนาะ เพราะว่าตัว skill มันอะ เวลากดใช้ปุ๊บมันนับจำนวนครั้งนะ นับจำนวนครั้งกับเวลาก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดใช้ครั้งพบครบปุ๊บ buff จะหายทันที โอเค ต้องเป็นถ้าเป็น ซี หก จะไม่นับจำนวนครั้งนับแต่เวลาแล้ว คือกดธรรมดา สิบ วิ กดค้าง สิบห้า วิ โอเค เราไปดู shenhe ดีกว่าเฮ้ยไปดู xiao xiao ตีธรรมดาผมไม่พูดนะครับ xiao พุ่งครับ อือหือ เนี่ย xiao พุ่งครับ เอ่อ โดยพื้นฐานอยู่ที่สองครั้งนะ พุ่งได้สองครั้งต่อ แต่ถ้าเกิดเซน ซี หนึ่ง จะพุ่งได้สามครั้ง ถ้าเกิดเป็น ซี หก จะพุ่งได้จะไม่ประมาณสี่ครั้งต่อวิได้สี่ครั้ง สี่ถึงห้าครั้งเนาะ คือ ซี หก ของ xiao อะครับ เป็นตัวที่ broken มาก คือภายใต้ภาวะ ulti อ่า Born of Evil นี่คือ ulti นะ แล้วกระโดดพุ่งลงมาโดนสองตัว ตัว skill E จะเพิ่มหนึ่งครั้งทันที และจะได้รับการยกเว้น cooldown อันนี้คือยกเว้น cooldown เลยนะหนึ่งวิ อือฮึเพราะฉะนั้นก็คือเวลาพุ่งลงไปปุ๊บก็จะ ก็จะเวลากระโดดแล้วลงมาปุ๊บโดนสองตัวเราจะพุ่งได้ไม่จำกัดครั้งภายในหนึ่งวิ แต่ว่าภายในหนึ่งวิก็พุ่งได้ประมาณสามถึงสี่ครั้งแหละครับ มันไม่ มันไม่เยอะนะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวมันเป็นตัวละคร broken แล้วแหละ สามถึงสี่ครั้งก็เรียกว่า broken แล้วแหละ โอเคนะครับ พุ่งถือว่าแรงมากนะครับ เวลา skill skill level แปดแค่สี่ร้อยเนี่ยถือว่าแรงมากนะ เป็น skill E ที่แรงนะ ต่อไปเป็น skill ulti ครับ เมื่อกด ulti จะได้ buff ทันทีเลย โจมตีชาร์จ แล้วก็พุ่งจะได้ buff ทันทีเลย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของตัวเขาเองนะ คือเพิ่มความเสียหายไปเลยอะ่ะ แบบพรวดพลาดไปเลย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เกือบสองเท่าอ่ะ แล้วก็เสียพลังเสียพลังชีวิต สอง หน่วยต่อวินะครับระยะเวลาต่อเนื่อง สิบห้า วิ คือกด ulti ครั้งหนึ่งเสีย สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แน่ๆ อันนี้คือเลเวลแปดนะ เลเวลหนึ่งจะเยอะมากมั้ง เลเวลหนึ่งรู้สึกจะ สี่เปอร์เซ็นต์เนี้ยแหละ ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดคือ สี่เปอร์เซ็นต์หรือ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับ เลเวลหนึ่งมันจะเยอะมากนะ โอเค cooldown สิบแปดนี้พลังงานธาตุเจ็ดสิบถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่าพลังงานธาตุสำหรับธาตุลมมันไม่เท่าไหร่อยู่แล้วอ่ะ แล้วยิ่งเป็นตัวละครที่มันต้องเน้นพุ่งลงแล้วตีเยอะๆอย่างเงี้ยมันยิ่งไม่เท่าไหร่เลย พาเป็นพรสวรรค์ที่หนึ่งครับ ภายใต้ skill E skill Q skill ulti อะแหละ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาต่อเนื่อง แล้วก็จะเพิ่มขึ้น ทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ในในในสามวิ ก็คือผ่านไปสามวิก็จะเพิ่มอีกห้าผ่านไปสามวิเพิ่มเพิ่มอีกห้าสูงสุดคือยี่สิบห้านะครับ ต่อไปการปลดปล่อย ปลดปล่อย skill E นะฮะ เอ่อจะทำให้ปลดปล่อย skill E อีกครั้งต่อไปในในภายในเวลาเจ็ดวิคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือเวลากด E ปุ๊บ แล้วถ้ากด E อีกครั้งจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย โอเคนะ สูงสุดคือเจ็ดวิ ซ้อนทับสูงสุดสามครั้งก็คือ ซี หนึ่งนั่นแหละ อือฮึแล้วก็ reflect ต่อเนื่องเมื่อเกิดเวลาซ้อนทับก็คือ เมื่อเมื่อเมื่อกระโดดครั้งที่สามก็จะเจ็ดวิ ก็จะนับออกไปเจ็ดวิ เมื่อกระโดดครั้งที่สี่ก็จะนับออกไปเจ็ดวิเนาะ เพราะฉะนั้นเวลา ซี หก ครับ ซี หก มันกระโดดลงปุ๊บแล้วมันพุ่งได้อย่างต่ำสามครั้งในหนึ่งวิ และ skill ที่มีอีกสามครั้ง กลายเป็นหกครั้งในหกครั้งต่อรอบ แล้วมันพุ่งลงอีกมันก็ได้อีกสามครั้ง มันพุ่งลงอีกมันได้อีกสามครั้งเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเซียวมีใครเป็นวานหรือว่ามีงบเปิดผมแนะนำ ซี หก นะครับ มันจะกลายเป็นตัวที่โคตร broken แบบ broken แบบเวอร์ไปเลยอ่ะเออ broken กว่าหูเต๋าอีกอ่ะเออโอเคนะครับ เดี๋ยวไปไปลองดูกันเอ่อตัวเซียวมันเป็นตัวที่ต้องแปะธาตุคนอื่นเนาะก็คือยังไงมันเป็นลมอ่ะมันมันเป็นลมยังไงก็ต้องแปะธาตุคนอื่นอ่ะโอเคเมื่อกี้ผมกด E ไปแล้วสองครั้งนะครับ กด ulti เลือดจะลดลงเรื่อยๆนะกระโดดสูง พุ่งลง กระโดดสูง พุ่งลง กระโดดสูง พุ่งลง นี่ไงตัวตัวเซียวจะเป็นอย่างนี้ครับ กระโดดสูง พุ่งลง กระโดดสูง พุ่งลง กระโดดสูง พุ่งลง แค่นี้แหละครับ โอเค แล้วก็พุ่ง ตัวเซียวจะเป็นอย่างนี้ คือพุ่ง กระโดดสูง พุ่งลงไปเรื่อยๆ กด ulti กระโดดสูง พุ่งลง damage จะขึ้นอยู่กับความสูงของการกระโดดนะครับ ยิ่งกระโดดสูงจะยิ่ง damage ลงได้สูง โอเคนะ ยิ่งกระโดดสูงจะ damage ลงได้สูง กระโดดต่ำจะ damage ได้ต่ำนะครับ โอเค สรุปเซียว สรุปเซียวอีกรอบครับ โอ้สิบนาทีพอดีเลย สรุปเซียวอีกรอบนะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ คือผมมีเซียวเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้ปั้นนะ สรุปเซียวอีกรอบนะครับ เอ่อ เป็นตัวละครที่เน้น skill play นิดนึง เอ่อ อาจจะน้อยกว่าหูเต๋า แต่ต้องค่อนข้างใช้ skill play นะ ไม่ใช่ยืนตีโง่ๆนะฮะตัว skill ซี หนึ่ง ผมแนะนำว่า ซี หนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมีงบจริงๆ ซี หก ซี หก จะ broken สุดๆอ่ะถ้าเกิดไปดูคลิปเอ่อ showcase คนที่มี ซี หก เวลาเขาพุ่งลงหนึ่งทีแล้วเขาจะพุ่งรัวๆเลยใช่ไหมเวลากด E รัวๆเลยใช่ไหมเพราะว่าอันนั้นเขาจะไม่นับ cooldown เนาะโอเคครับ ต่อไปสรุปสามตัวในหนึ่งคลิปนะ เฮ้ยสามตัวในห้าทีทันไหมเนี่ย ยูจีนผมไม่เคยเล่นเดี๋ยวไปลองดูดิสรุปสามตัวในห้าทีครับ มันจะทันไหมวะสามตัวในห้าทีเอ่อเดี๋ยวผมดูก่อนผมไม่ผมไม่ได้เล่นซะด้วยสิอ่าตัวตีธรรมดาผมข้ามไปเลยเนาะความเสียหาย skill ครับ เมื่อกดช้าจะเมื่อกดความเสียหายเมื่อกดก็คือกดจะคิดตามค่าพลังป้องกันเหรอ กดชาร์จอุ้ยแรงจังห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เฮ้ยหกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรออันนี้ถ้าเกิดอืมก็อย่างว่ามันน่าจะแรงอยู่แหละ แล้วก็ดูดซับปริมาณของโลกกลายเป็นตัวเป็นตัวแท้งเนาะโอเคครับ กดค้างจะก็คือเวลากดค้างก็จะชาร์จหนึ่งสองแล้วก็สามโอเคนะครับ มันต้องมันต้องค้างเนาะอ่าฮะแล้วก็ ulti ulti เมื่อความเสียหาย skill สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันแรงกว่า shenhe กันเนี่ย เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน คือพลังป้องกันเท่าไหร่ก็เพิ่มเท่านั้นเราต่อเนื่องอ่าฮะแล้วก็จำนวนที่เกิดเอฟเฟกต์คือ สามสิบ ครั้งนะ สามสิบ ครั้งนะครับ โอ้โหแรงทำไมมันนานจังวะ อ่าฮะเอ่อเมื่อจังหวะที่สองเอ่อเมื่อใช้ อืมเมื่อใช้ตัว E เสร็จในจังหวะที่สองในจังหวะที่ถูกโจมตี เป็นตัวคล้ายๆเป่ยเนาะเป็นตัวเคาน์เตอร์เป็นตัวคล้ายๆเคาน์เตอร์เป่ยแต่ว่าเป่ยเป็นกดค้างแล้วเคาน์เตอร์ได้ใช่ไหมแต่อันนี้เราต้องกดจังหวะเป๊ะๆเลยเนาะ ถ้ากดจังหวะเป๊ะๆจะใช้ขั้นที่สองได้ได้ทันทีครับ ตัวละครในทีมที่เป็นประเภทธาตุหนึ่งสองสามสี่ก็คือ ธาตุไม่ซ้ำกันนั่นแหละ ก็คือต้องมีธาตุไม่ซ้ำกันนะหนึ่งสองสามสี่ก็คือธาตุไม่ไม่ซ้ำกันนะครับธาตุไม่ซ้ำกัน อ่าบนขั้นความเสียหายการตีโจมตีปกติ อือหือ เมื่อกด ulti นะ Flash Flash Cloud ฟัง Formation นี่คือ ulti นะครับ เมื่อกด ulti นะจะมอบให้ เมื่อกด ulti ปุ๊บจะได้ความเสียหายโบนัสธาตุเพิ่มขึ้น ตามจำนวนธาตุที่ไม่ซ้ำกันในปาร์ตี้ อ่าฮะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นให้ยูจินเท่านั้นนะ ก็คือถ้าเกิดธาตุไม่ซ้ำกันในปาร์ตี้สี่ธาตุก็จะเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เงี้ย เออ โอเค ปรุงอาหารสมบูรณ์ มีมือความสมบูรณ์โอเคครับ ยูจินเป็นสายป้องกันนะครับ ยูจินเป็นสายป้องกันล้วนเลยเนาะ อันนี้เขาใส่ฟื้นฟูพลังงานมาเพื่อให้ใช้ ulti ได้บ่อยๆนะ เพราะว่า ulti ulti มันดีจริงค่ะแหละ เอ้ยเหลืออีกสองนาทีผ่านไหม เราไปดูกัน โอเค เป็นเน้นธาตุ
綺麗にしませんと。
เน้นธาตุหินเหรอ โอเคครับไป หนึ่ง
旗よ、ここに。
สอง สาม โอเค นี่นะ ไป แล้วแล้วผมรีบ ผมรีบ ผมรีบ โอเคกะจะกดให้จบในสิบห้าดีทันไหมเนี่ย อ่า ต่อไปครับ ต่อไปเจ๊หนิงครับ เจ๊หนิง อ่า เป็นตัวละครค่อนข้าง broken ระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งนะ ผมบอก ผมบอกระดับหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครสี่ดาวดีๆ ผมแนะนำเจ๊หนิงเนาะ เฮ้ย เจ๊หนิงอยู่ไหนวะ เจ๊ เออ ถ้าใครไม่มีตัวละครสี่ดาวดีๆ ผมนับเจ๊ ผมแนะนำเจ๊นะครับ อ่า ตัว ulti คือ skill หินเนี่ย มันแต่ละก้อนก็จริง แต่กดหนึ่งครั้งคือเจ็ดก้อน เฮ้ย กดหนึ่งครั้งคือสี่ก้อน เวลาไม่มีอะไรเลยนะครับ กดหนึ่งครั้งคือสี่ก้อน ชาร์จตีสามครั้ง จะได้เพิ่มอีกสามก้อน วางประตูจะได้เพิ่มอีกสามก้อน สามก้อนหรือสี่ก้อนเนี่ยแหละ เออ เพราะฉะนั้นก็เลยจะกลายเป็นว่า ถ้าเกิดครบ combo ครบก็จะกลายเป็นสิบ สิบก้อนนะ และและสิบก้อน สิบก้อน ก้อนละร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ย รวมกันแล้วคือพันกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเจหนิงจะเป็นตัวที่ burst บอสง่ายที่สุดในเกมแล้วนะ คือ คือไม่รวมตัวห้าดาวนะ รวมแค่ตัวสี่ดาวนะครับ ผมบอกหมายถึงสี่ดาวนะ หมายถึงตัวสี่ดาวนะ ตัวเจหนิงจะเป็นตัวที่ burst บอสตัวสี่ดาวที่ง่ายสุดในเกมแล้วมั้ง คือมันตุ้มเดียวล่อไปพัน
ビヨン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 。
พันพันกว่าพลังโจมตีอ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายที่มาออกมากับตู้นี้เนาะ
さよなら。
ตัวชงหยุน ชงหยุนมีตัว skill E เนี่ยที่ ที่เอาไป combo กับเอ่อ shenhe ได้นะครับ ส่วน skill Q ก็คือวางวางพื้นนั่นแหละ แต่เขาแต่ถึงจะบอกว่ามาถึงมามันก็วงก็แคบอะนะ วงไม่ใหญ่นะ วงเล็กกว่าเอ่ออันเบโดวงเล็กกว่าตัวของคุโร่อีก อืม เพราะฉะนั้นวงวงเล็กมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังมันเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเวลากด E ปุ๊บ การโจมตีปกติโดยใช้ดาบแบบใหญ่แล้วก็หอกจะเป็นพลังแข็งแทนเนาะ เอามาใช้คู่กับ shenhe ก็ได้ครับ คือเอาชงหยุนมาวาง E แล้วก็สับเป็น shenhe แล้วก็กดตัวคีตัว E นะฮะ กด buff แล้ว shenhe ก็จะตีเป็นน้ำแข็ง อันนั้นก็จะได้ buff น้ำแข็งของตัวนางด้วยเนาะ เออ แล้วก็เวลาเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็จะได้ buff น้ำแข็งเหมือนกัน เพราะว่า shenhe จะเปลี่ยนพลังโจมตีดาบกับดาบใหญ่แล้วหอกเป็นน้ำแข็งเนาะ โอเคครับ โอเค มีสรุป เดี๋ยวผม สิบหก นาที ยี่สิบเอ็ด วิ <laughs> โอเค ผมสรุปอีกรอบนึงนะ สรุปแบบสรุปเลยนะครับ ตัว shenhe ใครไม่มีตัวน้ำแข็งที่แรงๆมากๆอย่างการยู แล้วก็อายากะไม่แนะนำให้เปิดนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ตัวเซียว คนที่เป็น sick motion ก็คือตัวเมาเมาการเคลื่อนไหวอะไม่แนะนำให้เปิดอย่างแรงเนาะ แล้วก็ต้องใช้การเล่นในระดับหนึ่ง ต้องกระโดดสูงและพุ่งลงถึงจะได้ เป็นตัวที่ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงอยู่แล้วครับ ตัวเซียวอ่ะ อ่า ตัว C shenhe ผมแนะนำ ซี หนึ่ง มันเพิ่มตัว skill E เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอัน หมดปัญหาเรื่อง buff หมดก่อนเวลานะ คือ buff buff shenhe คือ สิบ วิกับ ห้า ครั้ง คือกดธรรมดากับกดค้าง สิบห้า วิกับ เจ็ด ครั้ง เจ็ด ครั้งคือตี เจ็ด ครั้ง buff หมด ตีธรรมดาก็นับนะ ตีธรรมดา เจ็ด ครั้ง buff หมด อันนี้คือในกรณีที่เป็นความเสียหายน้ำแข็งนะครับ ถ้าเป็นความเสียหายอื่นๆไม่ไม่ buff ไม่ลดนะ ต้องเป็นความเสียหายน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเปิดต้อง ซี หนึ่ง อ่า ซี หก broken สุด ซี หก broken สุด ถ้าเปิด ซี หก คือ นับเวลาเต็มๆ ไม่มีจำนวนลด buff แล้วเนาะ ก็คือ
お日様が出たら日光浴。
เอา shenhe มากดค้าง ulti ได้กดค้าง
お月様が出たら月光浴。
ก็จะได้ สิบห้าวิ เอาอายากะสับมา ulti อายากะจะอยู่ที่ ยี่สิบ ฮิตใช่ไหมครับ ulti ulti อายากะ ยี่สิบ ฮิตนะ ถ้าเกิดปกติแล้ว shenhe shenhe กดค้างจะจะจะได้ สิบห้า วิ เจ็ด ครั้ง อายากะจะได้ buff ไม่เต็มเนาะ ก็คือ เจ็ด ครั้งแรกปุ๊บ ครั้งต่อไปความแรงมันจะลดลงแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็น ซี หก อายากะจะ buff เต็ม ยี่สิบ ฮิตเลย โอเค ต่อไปตัวเซียว เซียวผมแนะนำ ซี หนึ่ง เพิ่มเป็น สาม ครั้ง เพิ่มพุ่งเป็น สาม ครั้ง อ่า ถ้ามีงบแนะนำ ซี หก ซี หก คือเมื่อพุ่งลงโดนศัตรูมากกว่า สอง ตัว จะพุ่งได้ไม่จำกัดจำนวน เป็นเวลา หนึ่ง วิ อือฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็น C หก จริงๆ มันจะพุ่งแบบพรวบจบ โอเคเนาะ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
โอเคครับวันนี้มีแค่นี้แหละครับไปไปสิบแปดวิสิบเก้าวิเฮ้ย
ヒルチャールのお兄さんが看病
สิบเก้าที นึกว่าจะมาสั้นๆ
して。
โอเค สำหรับคนที่เปิดก็มาฟังและพิจารณาดูนะครับ สำหรับคนที่อยากเปิดการยูด้วยก็แนะนำ shenhe แล้วกันเนาะ เพราะการยูเป็นสายชาร์จยิงมันกินเวลาอยู่แล้วแหละ ไม่มันนั่นอยู่แล้วแหละ โอเค แล้วเจอกันครับ เจอกันในแพทต่อไปเนาะ